อันนี้เป็นวิธีการฉีดยาพ่นยาแล้วก็พ่นปุ๋ยลงไปใน ท้องนานะคะ
ฉีดยาพ่นยาพ่นสารเคมี ฉีดยานะพ่นได้ทั้งสารเคมีและสารชีวภาพนะตัวเนี้ยคือสารชีวภาพก็ทำมาจากน้ำเอาน้ำใส่ผสมนะใช้ได้เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นสารเอ่อเป็นปุ๋ย นะปุ๋ยกับปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยชีวภาพเช่นเดียวกัน นะการปิดเปิดมากน้อยอยู่ที่ลิ้นเมื่อกี้นี่นะ ถ้าต้องการหวานให้หนาก็เปิดให้กว้างมันก็จะออกเยอะ
เครื่องปั่นลม พ่นออกไป
พูดต่อ
อ่า ครับ ก่อนใช้หว่านใช้หว่านหว่านแล้วมือเมื่อยไง ตอนนี้ก็ใช้ลม อืม
เพราะนั้นเวลาเขาทำเนี่ยทำนาเขาก็มาหาปลาไปด้วย อ้าววันนี้เดี๋ยวให้เธอลงนากัน ไปว่าทำท่าถอนหญ้าถอนอย่าไปเหยียบต้นข้าวต้องเอาขาค่อยๆซอกไปครับ เอออย่างเงี้ย เนี่ยที่ว่างๆ
อันนี้เด็กๆกำลังเดินลงนานะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะได้ฝึกหัด การดำนานะคะ
และเดี๋ยวใครที่สะพายฉีดยานะมาด้วย ฉีดยาอะไรกันนะ
พ่อผมนอนนี่เลย
นี่จะไปจับคุณนะ
อย่าจับกลุ่มเลยไม่ล้มหรอกลูก ครูไม่เข้าครูตายหมด
กระจายตัว
กระจายกระจาย
เดี๋ยวลง
นี่ไม่ต้องไปลึก มาทางนี้
ครับครับลองลองอาจารย์ไปครับไม่ว่าอะไรครับ
ทางครูโมมานี
เอาลองลอง หนึ่ง สองสาม ดีมากเลย
เดินช้าๆเดี๋ยวจะถ่ายให้
เอาไงเอ่ย คุณหลุยว่าไง จะเอายังไงภาพ เอาคุณมากินไปครับ มาเลยเอา ชอบอะไรทำ แล้วจะเก็บภาพทั้งหมด ไม่เป็นไรเบาลงเลย เลย
เอา action เร็วมองกล้อง
รถ action ทำตามธรรมชาติ
ลุยมากันคนดูด
มันมีจริง
คนดูด ปื๊ดหนักด้วยเจอทางหนัก
เออห่วงห่วงคนห่วงคน นะโอเค นี่แหละลมลม ฉีดยาฉีดยาเอาโอเค โอเกงซ้ายมือ ไอ้กระเป๋าเกงซ้ายมือคือตัวเลขตัวเบาตัวหนัก
เดินมาไปจับไปเอง
เอออันนี้ดูตล